เฟรนคราฟ Official
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งไอโกคิมว่าทุกคนมันมาซื้อตุ๊กตาอีกแล้วเว้ยตุ๊กตาไม่ใช่ตุ๊กตายางนะตุ๊กตาหมีหุ่นยนต์ไว้ทุกคนก็คือเฟดดี้นั่นเองทุกคนมันแบบเฟดดี้ร่างร่างอะไรวะเขาเรียกว่าร่างร่างรปภทุกคนประมาณร่างตำรวจอะไรเงี้ยทุกคนผมจะมาแกล้งมันในเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่งไว้ทุกคนเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หนึ่งแสน subscriber นะผมก็คือหนึ่งแสนก็คือแบบว่าก็ตบตบมือให้โชว์แล้วก็เต้นไก่ไก่นะครับผมก็จากคลิปนี้ก็จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยนะครับผม
เฟรนคราฟ Official
โอเคครับวันนี้ผมได้ตุ๊กตาสักอย่างมาเนี่ยแหละเออผมไปซื้อต่อมาจากไอ้บีด้วยไอ้บีมันบอกว่าเออตุ๊กตานี้มันแบบแบตมันอ่อนมันจะหมดแล้วอะแล้วมันก็แบบโทรมๆแค่พังก็ให้พี่มารีเมคมา refund ทำอะไรมันหน่อยอ่ะเออก็เลยแบบนั่นแหละก็เลยว่าจะมาทำอะไรเงี้ยเออแล้วก็บวกกับยังไงมันอยู่ในเกมที่ก็เลยเออช่วยช่วยหน่อยละกันอะไรเงี้ยแล้วก็ยังไง
ชี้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 ไฟช็อตมาไฟช็อตชี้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 
ต้องไปหาทองไปหาถ่าน เออดู ดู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 เสียงมันดีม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 ีแบบไฟชงไฟช็อตสงสัยระบบวงจรน่าจะพังแน่นอนเลย
ชี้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  ไฟช็อตไฟช็อต ไฟช็อตไฟช็อตมึงช่วยกูดิไอ้โง่ไฟช็อตด้วยช่วยกูหน่อย
อุ้ย
ช่วยกูมึงช่วยกูไอ้คลิปไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนด้วย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขอบคุณมากครับนายท่าน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีด้วยเหรอเฮ้ยไอ้บีดไม่เห็นบอกอะไรเลยเฮ้ย
ใช่แล้วมันมีระบบระบบ เอ ไอ สามารถพูดคุยด้วยเสียงได้ฮ่าฮ่าฮ่าคุณสามารถเลือกภาษาได้ด้วยนะฮ่า
อุ้ย อ๋ออ๋ออ๋อติ๊กอะซีเล็กภาษาไทย confirm
ภาษาไทยโอเคค่ะสวัสดีค่ะพี่คิมชื่อคิมใช่ไหม
อ๋อใช่แล้วนะจ๊ะ
อืมอืมอืมเราทำอะไรกันดีอ่ะพี่พี่ต้องแบบหาถ่านมาให้ผมนะอืม
อืมทำไมหรอ ใช่แล้ว
ใช่
แล้วแล้วแล้วคนคนคนเก่าที่ดูแลดูแลดีไหมอ่ะไอไอน้องบีดอ่ะ
ไม่ไม่เท่าไหร่นะก็ไม่เท่าไหร่มันชอบให้แบบให้ปลาเค็มกินอ่ะผมไม่ชอบปลาเค็มอ่ะ
เฮ้ยหมีไม่กินปลาเค็มไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วชอบเต้นไก่ๆนะแต่มันไม่ค่อยชอบเต้นให้เราเดินเลยอ่ะแต่งั้นเนี่ยเจ้านายลองเต้นให้ผมดูไหมครับใกล้ๆอ่ะ
ได้ได้ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บทานก่อนเนาะเก็บทานก่อน
ว่าจะ จะจะเลือกโทนเสียงด้วยนะแบบเสียงเด็กกระโปรงเสียงเด็กคนโตเสียงผู้หญิงเสียงอะไรเลือกได้หมดเลยนะอยากเลือกเสียงไหม
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเสียงเสียงเสียงคนโตเขาเด็กคนโต
โอเคครับผมนายท่านฮ่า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 
อ่ะอ่ะลองลองเป็นเสียงผู้หญิงดิอ่ะลอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาอาอาเอาเสียงคนโตเหมือนเดิมแหละเอาเสียงคนโต
โอโอเคครับนายท่าน
เออเราเปลี่ยนเป็นเสียงเด็กน้อยเออใช่เด็กกระโปรงอะเด็กกระโปรง
ไอ้ควายไอ้โง่ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเด็กเกรียนไอ้ควายอยากเล่น Free Fire กูอยากเล่น Free Fire อ้า
เด็กเด็กกินร้านเกมเลยอะเด็กกินร้านเกมเลยอะโอ้โอ้ดู หยุดหยุดเอาจะปิดตัวปกติ
โอเคครับนายท่าน <laughs> แต่ว่านายท่านใช้ผมขนาดนี้แบตผมจะหมดแล้ว low battery low battery <laughs>
นี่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 
โอ้ยโอเคแบตเพิ่มมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ <laughs> นายท่านอยากได้อะไรไหม
โอ้ยสิบสามเปอร์เซ็นต์ด้วยอยากได้แบบเออแบบของเพชรอะของเพชรอะเออของเพชรของเลมอนของ
ของเพชรเหรอโอเคนี่ข้าให้แล้วกันแกต้องไปหาถ่านให้ข้าหนึ่งร้อยอันถึงแบตจะเต็มและข้าจะให้ของเจ้าจำนวนมากฮ่าฮ่านี่แกมาเอาของตรงนี้นี่
โหดๆอะ มีร้อยอันเลยเหรอ
แกมาเอาของตรงนี้ฮ่าฮ่าฮ่าเชิบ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 
เฮ้ย ต้องอย่างนี้ดิเออ
ไปหาถ่านให้ข้าให้ได้หนึ่งร้อยอันฮ่าฮ่าทีเดียวเลยนะหนึ่งร้อยอันแล้วข้าจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
ฮัลโหล ได้เลยได้เลย
โอเคเลยโอ้โหข้าเดินตามเจ้าไม่ไหวแล้วเนี่ยเนี่ยฮ่าฮ่าเชฟเชฟ
ทันอยู่ไหนเนี่ย
อัพ อัพอัพโอ้โห ระหว่างนี้แกต้องร้องเพลงไปด้วยนะเราขอร้องเพลงไก่ไก่อ่ะชาชาชอบไก่ไก่
โอ้ไก่ไก่เดียวโอ้ต้องเต้นด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วต้องเต้นด้วยไก่ไก่อ่ะนี่แกลองทำสิ
ก้อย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 
ไม่เห็นเต้นเราไม่เห็นเต้นเลยไม่เห็นเต้นเลย
ก้อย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 
ไม่เห็นเต้นเลย
ของไก่ก้อยเหลาของขวดของเหลา
ไม่เห็นเต้นเลยไม่เห็นเต้นเลย
ของไม้ของนา
อ๋อ
จะเต้นแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยขาเกือบตายอ่ะแบตข้าเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะนายท่านฮ่าฮ่า
เอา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 ไปครึ่ง
โอ้ยโอ้ยฉันจะตายฉันจะตายฉันจะตายโอ้โอเคยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์โอเคฝนตก
ครึ่ง เออ
จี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 
เออบังบังบัง อยู่ในร่มเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อลืมบทไปหน่อยเงินไงท่านท่านพาข้าเดินแต่ในร่มไม่งั้นข้าจะตายอ่ะชึบชึบชึบโอ้ยโอเคเลย
เออ นี่นี่ตามมาตามมานี่ดิ
อัพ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  แล้วข้าจะตายไหม
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละนี่นี่นี่
ฉันอยากทำลายล้างฉันอยากทำลายล้างนะเบอร์หนึ่งฮ่าฮ่าฮ่า
นี่นี่นี่
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ควายเอ้ยอย่าอย่าเล่นอ๋อข้าขอโทษทีนายท่านเมื่อกี้ฉันโดนไฟฟ้าช็อตจนระบบมันรวนอ่ะฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยฉันอยู่ไหนเนี่ยฉันอยู่ไหนเนี่ยพาฉันไปหาหน่อย
ได้เลยได้เลย เอ๊บเนี่ย
ไม่เนี่ย
เชิบแล้วนายจะไปทำอะไรต่อเฮ้ยขาโดนไฟช็อต
โอ้ยก็หาทานง่าย
โอ้ยโอ้ยระบบขัดข้องระบบขัดข้องไอ้โง่ไอ้ครีมไอ้ปัญญาอ่อนไอ้สะทุนไอ้ระบบขัดข้องระบบขัดข้องไอ้ควายไอ้โง่ไอ้ ระบบขัดข้อง
โอ้โอ้โอ้รอรอแป๊บรอแป๊บนึงซ่อมเลย
ระบบขัดข้องจีจีไอ้ควายไอ้โง่ไอ้เหี้ยครีมปัญญาอ่อนสะทุนหมา
ซ่อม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 
จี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 อ่าโอเคกลับสู่โหมดปกติอ่าฮะนายท่านจะมาแล้วโอ้ยฉันโดนไฟช็อตอีกแล้วนายท่านปัญญาอ่อนไอ้ควายสะทุนไอ้หมาควายขี้เลื้อนไอ้โง่ไอ้ครีมปัญญาอ่อนไอ้ควาย
เฮ้ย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 
จีจีจีกลับสู่โหมดปกติ ขอบคุณนายมากเลยนะนายท่านที่ทำให้ข้ามีชีวิตอยู่
ได้เลยเลย
ถ้าอยากตกปลานายท่านลอง
ก็ไปตกปลาสิ
นายท่านลองโดดน้ำให้ฉันดูได้ไหมนี่ฉันอยากเห็นมันจุ่มน้ำอยู่เนี่ยเอามันไม่เห็นจุ่มน้ำเลยล่ะขอกระโดดสูงๆไม่เห็นจุ่มเลย
ไม่จู่เหี้ยอะไร
ต้องกระโดดสูงๆให้มันมี particle น่ะเนี่ยมัน particle อย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยนี่เนี่ยเออต้องสูงๆอ่ะ
โอ้ย
เอาไม่เห็นมีเลยลองดูสิ ไม่เห็นมีเลยอ่ะฉันทำให้ดูนะฮ่าฮ่าฮ่า จิบเอ้ยจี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 ไฟช็อตอ่าในท่านในไฟไฟช็อตไฟช็อตอ่า
ไหนๆ ๆ โอ๊ย เดี๋ยวต้องทำ ทำกันน้ำแล้วเนี่ย โอ้
อ่าช่วยด้วยช่วยข้าด้วยไฟช็อตข้าขยับไม่ได้เธอต้องเติมถ่านให้ข้าอ๋ออ๋อต้องเติมถ่านให้ข้าอ๋ออ๋อตุ้มจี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 
อา นี่ถ่าน อา นี่ถ่าน
แกทำอะไรฉันอ่ะฉันกลายร่างเป็นร่าง
อ๋อ ไม่เก็บถ่าน ยังไม่เก็บถ่าน
ไม่แล้วฉันไม่ต้องการถ่านฉันกลายเป็นร่างโกงแล้วล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
อุ๊ยๆ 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 อุ๊ย ๆ ไฟไหม้ป่า ไฟไหม้ป่า
แกไม่ดูแลฉันได้ดีฉันโมโหแกมาก
เฮ้ยกูดูแลดีแล้ว เฮ้ย
ฉันโมโหแกไอ้ไอ้เหี้ยคิมเฮ้ยขอข้าขอโทษข้าพูดคำหยาบระบบข้าต้องเซตให้มันพูดคำหยาบก่อนโอเคไอ้คิมไอ้โง่แกฆ่าฉันเฮ้ยเฮ้ยแกต้องชดใช้
เออ นี่อุตส่าห์จะหาถ่านมาให้แล้วเนี่ย อุ๊ยเฮ้ยๆนี่
มันสายไปแล้ว ระบบค่ารวนจนแบบมันไม่มีเลยเหลือแล้วแกทำให้ฉันเปลี่ยนไปทำให้ฉันดูแย่แกทำให้ฉันเป็นร่างโกงอ่ะอืม
โอ๊ย
ทำไมแกต้องทำฉันแบบนี้ทำไมแกไม่ดูแลฉันดีๆฮะ
โอ๊ย ฉันยังไม่ได้ทำแกอะไรเลยนะ อุ๊ย เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงแกไม่ทำตัวฉันดีๆอ่ะแกต้องโดนอย่างนี้แหละฮ่าฮ่าฮ่า
ฉันทำแล้วเนาะ
นี่ไงแกจะโดนฉันนะงั้นฉันก็ลาก่อนแล้วกันแกอยู่ในหลุมนั่นไว้ นี่ไง ฮ่าฮ่าฮ่า แกยังไม่กดใจกดแชร์ใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่ามันก็จะโดนอย่างนี้แหละฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้อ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 
เฮ้ยๆ ๆ ๆ ๆ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ แกโดนฉันแน่แกโดนฉันแน่เออ
เฮ้ย เฮ้ย
แกเคยโดนจับกดน้ำไหมล่ะ
โอ้
นี่ไงนี่ไง
ลง น้ำไม่ได้จับกบไม่ได้หรอก
Thank for watching ข้าคือ Thank for watching ฮ่าฮ่าฮ่าแต่แกยังไม่กดไลค์อ่ะแค่รู้แกจะโดนอย่างนี้เลยล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย ๆ ๆ เฮ้ย ช่วยด้วย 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 กดไลค์แล้ว จะกดไลค์แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า แกโดนไทเดนปลาแน่ไอ้โง่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่แน่ ๆ ๆ
จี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 ระบบเปลี่ยนแปลงระบบถูกเปลี่ยนแปลงระบบระบบเออโอ้ ขอบคุณมากครับนายท่านขอบคุณมากครับเดี๋ยวไอเอาอะไรไหมครับเอาอะไรไหมครับ
เอา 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 เอาถ่านครับ เอาถ่าน
ได้เลยนี่เอาไปเลยครับนายท่านนี่เอาไปฉันให้หมดเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ฉันให้หมดเลยน่ะโอ้โอ้ยแบตแบตฉันยังไม่เต็มอีกอ่ะโอ้แบตผมเหลือจะหมดอ่ะนายท่านเหลือสองเปอร์เซ็นต์น่ะ
เฮ้ยๆ นี่ ๆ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 
โอ้ยเอาทีเดียวเลยสิโง่นะมึงอ่ะ
โอ
เอ้ยเออข้อโทษขอโทษนายท่านโอ้ยแบตห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แบตเสื่อมแบตฉันเสื่อมฮ่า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 
โอ๊ย แบตมันเสื่อมมันต้องเหลือครึ่งเดียวไม่ใช่เหรอ?
แบตฉันเสื่อมฮ่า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 
เฮ้ย แบต เสื่อมมันต้องเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งสิ
Thank for watching แกทำให้ฉันดูแย่แท้ทำให้ฉันแบตเสื่อมแกโดน แกโดนฉันแน่แกโดนฉันแน่
ไม่โดน <laughs>
ลาก่อนลาก่อนลาก่อนแกแน่ใจเหรอว่าแกจะไม่โดนอ่ะ ควาย เอาละ
โดน
ถ้าแกอยากรอดกับฉันอุ๊ยเป็นเครื่องหมายลูกศรเลยถ้าแกอยากรอดกับฉัน แกก็ต้องบอกให้คนดูกด subscribe กดไลค์กดแชร์ถึงหนึ่งแสน subscriber ฮ่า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 
คนเออ คนที่ดูช่องผมอยู่ตอนนี้นะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์
ฮ่าฮ่า
กด Subscribe ด้วยนะครับ
ฮ่าฮ่า
ถ้าถ้าไม่กด Subscribe จะโดนหนักกว่านี้นะครับผมขอร้องแล้วผมว่า
ฮ่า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  แกต้องบอกรักเฟดดี้ทุกคนด้วยฮ่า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 
โอ้ ๆ ผม ผมรักหุ่นยนต์ Freddy ทุกตัวเลยนะครับ ขอโทษนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าแกต้องรับเลี้ยงฉันดีๆเข้าใจไหมถ้าคนอื่นก็ต้อง
ได้เลยครับ
รับเลี้ยงตัวอื่นดีๆด้วย
จำ ฟัง จำไว้นะทุกคน เราต้องทำดี
ฮ่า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 
ๆนะ
แกต้องเต้นไก่ไก่ให้คนมันดูด้วยเพราะมันชอบเป็นคนเต้นไก่ไก่เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า
แกอยู่ไหนพวกแกอยู่ไหนแกไม่อยู่
ฮ่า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  ฉันอยู่นี่ยังไงล่ะต้องฉันชอบ for watching ฮ่า ฮ่าฮ่าแกต้องขุดต้นไม้เลย
ทำไงวะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 แกต้องเต้นไก่ไก่ด้วยฮ่าฮ่าฮ่า Thank for watching ฮ่าฮ่าฮ่าแกลองพูดภาษาจีนให้ฉันฟังด้วยหุ่นยนต์ข้าชอบพูดภาษาจีน
<chuckles> อ๋อ Made in Chinese เหรอ Made in China
ใช่ใช่แล้ว
จีแดง โอ้ ๆ
พูดมาเลยพูดมาเลยเหมือนแกโดน
ช่องเฉียวเหลาปังปังลังช่งจิงเต่า
แค่ถ้าแกทำให้ฉันขำได้แกจะชนะ
เกาเหลาเกี่ยวลังเต็งโจ๊ ฮะ
ถ้าแกทำให้ฉันขำได้แกจะชนะ
อุ๊ย ทำไงอะ ทำไงอะ
พูดภาษาจีนไงล่ะจนกว่าฉันจะขำฮ่าฮ่า
เปี้ยวเหลาเต่าเป้าลักกิ๊กเต่าเซาติงติงตงโหน่งป้งเหล่งเต็งเต็งเอ็งเอ็งตงเต็งลีตั้งหลังหลังอุ้ยขำยังเนี่ย
ไม่เห็นขำเลยฮ่าฮ่าฮ่าแตงแตงฟอร์วัตชิงไม่ขำมาฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ Thanks for watching เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกขึ้นเรือกับฉันมาฉันจะพาไปดูเป็ดแกนับสิสามสองหนึ่งศูนย์
สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอ๊ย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 แหลก
ฮ่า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 แกเจอฉันฟัง
แพ้
for watching ยังไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่าฉันไปไปเลยกันบ๊ายบายฮ่าฮ่าฮ่า